กระแสบางอย่างก็น่าที่จะมีการโต้ตอบไปในลักษณะทิศทางเดียวกัน แต่นี้เห็นว่าเป็นบุคคลสาธารณะ แล้วก็จบเรียนเก้าประโยค และมาเป็นแพรรี่ดังอยู่จนทุกวันนี้จะโดยเหตุผลคนใดก็ตามแต่ถ้าหากว่ามันเป็นประเด็นที่ควรแก่การแก้ไขแก้ขัด วันนี้จึงนำบทความสำคัญของท่านหรรษาธรรมหาโสหรือท่านเจ้าคุณ ได้มาตีแผ่กันสักหน่อยว่า ทำไมประเด็นของดาราจึงตั้งประเด็นที่น่าขบคิดว่าการสวดมนต์ไม่ได้แปลว่าเป็นคนดี ท่านว่าอย่างไร ดาราตั้งประเด็นพระตอบ ท่านบอกว่าอย่างนี้ การตอบประเด็นนี้ต้องมองแบบวิพัชวาท อันหมายถึงการตอบแบบจำแนกแจกแจงว่าดีคือกุศล จิตดวงที่กำลังสวดมนต์นั้นเป็นจิตที่ดีหรือเป็นกุศลแน่นอนเพราะมีสติสมาธิคุ้มครองรักษาจิต แต่หลังสวดมนต์แล้วไปทำการงานหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วประมาทขาดสติถูกอกุศลครอบงำปล่อยตัวเผลอใจคิดพูดทำไม่ดีด้วยอำนาจของกิเลสจิตดวงนี้ในขณะจิตนี้ย่อมไม่ดีแน่นอน คำว่าสวดมนต์ไม่ได้แปลว่าเป็นคนดีนั้นอุบาสิกาดาราท่านนี้ อาจจะพูดถึงจิตดวงหลังกระมังเข้าวัดสวดมนต์ฟังเทศอาจจะดีเฉพาะในกำแพงวัดแต่พอพ้นออกมาแล้วเจออารมณ์ที่เป็นอกุศลดวงจิตอาจจะขาดสติตัดสินใจไปทำสิ่งที่ไม่ดีจนทำให้ตัวเองชุมชนและสังคมเดือดร้อนจากการกระทำของเรา ตามหลักประธานสี่คือหลักการรักษาดีให้ตลอดสายจะเริ่มต้นจากการมีสติปกป้องมิให้อกุศลนี่เกิด สังวรประธาน ประหารอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วปหานประธาน พัฒนาสติสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นภาวนาประธานและรักษาสติสมาธิและปัญญาให้คงอยู่ในดวงจิตอนุรักษณาประธานทั้งหมดนั้นจึงจะทำให้สามารถเป็นคนดีทั้งก่อนสวดมนต์ขณะสวดมนต์และหลังการสวดมนต์ผ่านการดำเนินชีวิตในมิติต่างๆของการคิดพูดทำ ก็จะน้อมนำให้ชีวิตชุมชนและสังคมร่มเย็นเป็นสุขตลอดไปตั้งแต่ตื่นจนหลับนอนนี่คือความคิดความเห็นของท่านเจ้าคุณหรรษาธรรมหาโสของเราทีนี้มุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจก็คือท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์บรรจบบรรณรุจิท่านก็เสริมและเพิ่มเติมในกรณีของมิสเปรียญเก้าของแพรรี่ของเรานะ ไปฟังท่านว่าอย่างไรโจทย์ที่ว่าสวดมนต์ไม่ได้แปลว่าเป็นคนดีเห็นท่านเจ้าคุณหรรษาพระเมธีวัชรบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดใหม่ยายแป้นตอบแล้วก็เข้าใจตามที่ท่านว่าสำหรับผมก็อยากจะช่วยท่านอีกมุมนึงว่าตามหลักไวยากรณ์แล้วคำพูดนี้ผิดไม่ว่าจะภาษาไหนก็ตามมาจับเพราะสวดมนต์เป็นกิริยานามคนดีเป็นนามส่วนไม่ได้แปลว่าเป็นกิริยาก็คงไม่ใช่หมายความว่าเป็นคนดีถ้าจะให้ตั้งโจทย์ใหม่ก็ต้องว่าการสวดมนต์ไม่ได้แปลว่าเป็นคนดีหรือว่าคนสวดมนต์ไม่ได้แปลว่าเป็นคนดีกลับไปที่โจทย์เดิมที่ผมว่าผิดเอาเข้าจริงเขาก็ถูกนะเป็นถูกในผิดเพราะจะให้สวดมนต์ซึ่งเป็นกิริยาเป็นคนไปไม่ได้ วันนี้ผมเขียนเหมือนเล่นสำนวน แต่ไม่ใช่หรอกที่เขียนเพราะคิดออกแค่นั้น ท่านศาสตราจารย์ดรบรรจบก็ยังสรุปอีกว่า ผมจะดึงมาเข้าทางของผม คนสวดมนต์อาจจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีก็ได้ ถ้าเป็นคนดีก็ว่าเขากำลังทำความดี ถ้าเป็นคนไม่ดีก็ว่าเขากำลังทำความดี การสวดมนต์เป็นความดีอย่างหนึ่ง เน้นการสวดมนต์เนี่ยเป็นความดีอย่างหนึ่งเอาจบแล้ว นี่คือมุมมองของท่านศาสตราจารย์ดรบรรจบบรรณรุจิ และก็จะเป็นลักษณะสำนวนที่ตรงและสอดรับกับท่านเจ้าคุณอาจารย์หรรษาธรรมหาโส ตามที่ได้ว่าไว้ก่อนเบื้องต้นนั้น อย่างอื่นก็คงจะไม่ต้องพรรณนาและบรรยายให้เสียเวลา เพราะความชัดเจนจบอยู่ที่ท่านศาสตราจารย์ดรบรรจบบรรณรุจิเป็นที่เรียบร้อย